สวัสดีครับ วันนี้เรา มาเล่นเกม Ragnarok กัน จะมาบอกวิธีหาเงินง่ายๆเลยนะ หาง่ายมาก นี่ เข้ามา นี่เรามาที่คาฟา แล้วไปที่บริการวาร์ป เลือก dungeon แล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เออไหนวะ นี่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  ก่อน ก่อน เนี่ยดันเนี่ยดันเนี่ยแหละ นี่นะ ดูไว้นะ ดันเวลห้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้า เดี๋ยวผมจะพาไปหาเงินแบบง่ายๆ นี่ แล้วก็เลือกทางเข้าดัน กดวากันไปเลย เอ้ย มีลูกธนูอะไรวะ เนี่ยต้องใช้ลูกธนูไฟนะ เพราะ monster เป็น monster ไอ้นี่ ซื้อกัน ซื้อลูกธนูกัน เอิ่ม นี่ลูกธนูไฟ ห้าร้อยก็พอละ หา หาเงินง่ายมากอะ่ะ ไม่ต้องไปแบบคนคุกก็ได้ นี่ อึ๊บ แล้วก็ ลูกธนูไฟ เอา ใส่เข้าไป เออ กดบัฟทีนึง ฟึบ แตกชึบ นี่มา เอาใหม่นะ ใครที่ไม่ทันดูใหม่ บริการวาร์ป แล้วก็ dungeon แล้วก็เลื่อนลงมา นี่นี่คำเนี่ย ดันกร G O N R Y U N กดเข้าไป แล้วก็เลือกทางเข้าดันนะครับ กดเข้าไป ชึบ นี่ กด อ อ O L O T เก็บของหมดเลยนะ เออ แล้วก็ เราจะอันนี้ธรรมดาก็ได้ แล้วก็ไปเรื่อยๆ นี่ นี่เราจะไม่โจมตี เราจะตีแค่ เนี่ย อาชีพสไนมันเป็นอาชีพที่หาเงินง่าย เพราะมันเก็บเงินเร็ว ไหน เออ เอ้า มอนไปไหน นี่นี่นี่ นี่เราจะมอนตัวนี้ โอ้โห โดนแย่งหมดเลย นี่นี่นี่มอนตัวนี้ นี่เป็นไงเนี่ย item เนี่ย item เนี่ย นี่ item ของมันที่มันจะ drop นี่ Royal Jelly มันจะ มันจะขายได้สามพันห้า เตนีอ่ะ คุณลองคิดดู ร้อยอันก็สามแสนแล้วนะ ถ้าใช้เวลาหา สักประมาณสิบนาทีเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาสิบนาทีนะ เออ ลองไปเรื่อยๆแล้วกัน เนี่ย ที่ฟาร์มลิงนี่แหละมันสามารถมันโจมตีเร็วอ่ะ เพื่อนะสำหรับบางคนคือก็สามารถมาดูได้ คนไหนสนใจทำทำก็ไม่เป็นหลักดีไซน์และมีประสบการณ์แบบ หาได้ยาว หาทาง โอ้โหน่ารำคาญเลยตัวข้างหลัง เนี่ยน่ารำคาญมาก เนี่ยโอ้โหชอบจับแยะจับแยะจับแยะ เออผมขอฝาก ว่า ไม่เอาเขาด้วย ถ้ามีเงิน ออกจากกันเท่าไหร่ ผมก็จะไปมา ไปให้ก็ได้ ไม่ใช่รอเป็นขั้นต่ำนะครับ มาให้ก็ได้ ตอนนี้มาลองมาทำนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยเลย มันน่าจะมีเซิร์ฟแหละแต่ว่า เออ นี่ผมจะมาเก็บแล้ว ก็ได้ประมาณสามนาทีแล้ว สี่ห้านาที เนี่ย คือ หกโมง เดี๋ยวผม ก็เออถ้า โอเคตอนจำนวนของอะไร วิธีการ ก็อ่านที่เพจได้ ผมอยากจะดูหมดจะกลับมาดูกัน เขาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟก็หมดเลย เนี่ยผมก็ ขายได้สับนะ เก็บสองร้อย เราไปครับ แล้วก็ นี่ เออเราก็กลับมาแล้ว นี่ก็ครบห้านาที เอ้า ไอ้คนนี้แย่งไปแล้ว นี่เราก็ครบห้านาทีนะ นี่ ตอนนี้ หกโมงสิบห้า ผ่านมาห้านาที นี่เราเก็บของเจ็ดสิบเจ็ดอันแล้ว นี่เดี๋ยวขอให้น้ำหนักเต็มก่อน เราจะไปขายกัน นี่ นี่โคตรรำคาญผีเสื้อเลย เออ เราก็จะไปขายกัน จะได้เท่าไหร่ นี่นะ นี่ขาย ถ้าใครมีตัวแม่พ่อค้าแม่ค้ามาขายจะได้ดีกว่านี้นะ เพราะมันเพิ่มราคาเนี่ย เห็นไหม เก็บในห้านาทีได้สองแสนแปด ถ้าทำสิบครั้งก็จะได้ สอง เอ็ม แปด เป็นไง ว่าง่ายแค่ไหน การเก็บ การหาเงินจากมอนต้นไม้เมื่อกี้ เออ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์เพจ หรือกดสับกับ สับตะไคร้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ชอบคลิปแบบไหนก็ บอกผมได้นะครับ เออ อย่าลืมเรื่องกิจกรรมด้วยนะครับ ขอให้ ตามยอดไลค์ ยอด ยอดไลค์หรือสับตะไคร้ไลค์เพจ ครบผมจะแจกกิจกรรมต่อนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ